เชียงใหม่นะครับและคณะได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณและก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะนี่คือท่านกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่นะครับ Mr.Akihiko Fujii นะครับถึงความสามารถของเด็กๆด้วยนะครับซึ่งในวันและเป็นนักจัดรายการวิทยุจากสถานีวิทยุอสมทลำปาง
โดนจ้องตาในเดียวนะกลัวเราก็สุดท้ายว่าความดันกดดันไปชอบก็สูงเกินไป กลัวเราเองไม่กระชับทักเขาจะผลักไส ยิ่งรักเขาไว้ในใจไม่
คือความสามารถของน้องๆทั้งสี่คนนะครับรำอวยพรทุกท่านชมได้เลยครับ
กับผมนายสุวิทย์คำแหง นายอำเภอเมืองลำปาง ในนามผู้แทนของผู้เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในพิธีส่งมอบและรับมอบเพื่อก่อสร้างอาคารศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดประกอบอาชีพ ตลอดจน การปลูกฝังคุณธรรมและจริย
ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานส่งมอบอาคารเรียน ในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา และโครงการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมทางการศึกษาสำหรับเด็กพิการทุกประเภทของศูนย์
ทุกประเภท ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา สำหรับผู้พิการเพื่อช่วย ให้ผู้พิการสามารถ พึ่งพาตนเองและ ใช้ชีวิต ร่วมกับผู้อื่นในสังคมซึ่ง
เป็นผู้มอบนะครับ เดียวกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอน ท่านอิทธิพงศ์สุพรรณพงศ์นะครับท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยแวะมาให้กำลังใจหมู่เฮาที่นี่นะครับ และขั้นตอนต่อไปสุดท้าย ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป้าหมายคือคุณภาพการศึกษาได้ร่วมกันประกอบพิธีเปิดแพรคลุมป้ายอาคารเรียนเรียบร้อยแล้วกำลังอยู่ในช่วงของการถ่ายภาพเป็น
เอาใหม่ละเอาใหม่ละ สองอันละเอา
เอาแล้วลงใจแย่ที่ไหนฮะ
อันนี้อันนี้เริ่มมาลงได้ ไม่มาได้ยัง